ถึงฝนสิตกหรือเจออุปสรรคอะไรต่างๆมากมาย แต่แพรวพราวแสงทองก็ไม่เคยท้อ เพราะ เอฟ ซี แฟนคลับรอแพรวพราวอยู่ค่ะพี่น้อง เมื่อนี้นะคะ สาวโบแบนะคะ ก็ได้ชมคลิปเมื่อคืนการแสดงของเมื่อคืนของแพรวพราวแสงทอง ที่เพิ่นทำการแสดงท่ามกลางสายฝนที่โปรยปรายเนาะ อย่างที่พวกเราทราบดีว่าช่วงนี้เนี่ยบ้านเฮาเนี่ยกำลังพายุเข้าเนาะประเทศไทยของเฮาเนี่ยทุกพื้นที่เนี่ยก็จะมีฝนตกชุกชุม แพรวพราวเองก็เจออุปสรรคเจอปัญหาในการแสดงหมอลำคือกันพี่น้องก็คือพอฝนตกหมอลำแสดงนี่ก็ถึงยากเด้พี่น้องในเรื่องระระระวังระบบไฟในที่สุดเปียกหางเครื่องแดนเซอร์เสี่ยงเป็นไข้บ่สำบาย แต่เพิ่นก็บอกเราว่าบ่ว่าสิเจออุปสรรคปัญหาหยังก็ตามแต่ แต่แพรวพราวแสงทองยังเดินหน้านำเสนอผลงานให้ เอฟ ซี แฟนคลับชมอย่างเต็มความสามารถค่ะ ซึ่งแพรวพราวบอกว่าถึงฝนจะตกหรือมีอุปสรรคแค่ไหน แต่อย่าลืมว่าบางคนตั้งใจมาดูเรา บางคนตากฝนเพื่อรอ คุณยายแก่ๆยืนกลางร่ม หลบฝนเพื่อรอเรา คนจะมากจะน้อยไม่เกี่ยว เราต้องแสดงให้เต็มที่ทุกเวทีค่ะพี่น้อง นี่ก็คือเป็นคำพูดของแพรวพราวแสงทองเนาะว่า คนจะมากจะน้อย ฝนที่ตกพายุสิเข้าหรือมีอุปสรรคนานับประการก็ตาม แต่อย่าลืมว่าคนที่เพิ่นมากางร่มรอเฮาล่ะ คนที่แก่ๆแต่ว่ายอมตากแดดตากนายมานั่งจองสาดจองเสื่อเพื่อสิเบิ่งเฮา เฮาต้องเต็มที่แสดงให้สุดกำลังเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนเมื่อได้เห็นแพรวพราวโพสต์แบบนี้ก็บอกว่ามาเป็นกำลังใจให้ทีมงานแพรวพราวแสงทอง ผ่านทุกอุปสรรคไปได้ด้วยดี ไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็ขอให้ผ่านพ้นไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าการแสดงเนี่ยก็เป็นไปอย่าง เป็นไปแบบเรียบร้อย ถึงจะมีอุปสรรคปัญหาแบบฝนตกฟ้าร้อง อ่า เครื่องไฟก็อาจจะลำบากแน่ในการแสดง อาจารย์นักดนดนตอกดนตรีก็อาจที่ลำบากแน่ในการแสดง แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เป็นอุปสรรคเลยก็คือใจ ใจของหัวหน้าวงมันบ่เป็นอุปสรรคเลย ถึงแม้ฝนจะตกมากมายสักแค่ไหน แต่หัวหน้าวงก็พร้อมจะแสดงไปกับลูกวงทุกคน เปียกก็เปียกไปนำกันนะพี่น้อง เออ ฝนมาก็เล่นไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตเอาบรรยากาศให้เบิ่งนะเมื่อคืนนี้นะพี่น้องนะ อ่า พี่น้องเนี่ยนะคะบรรยากาศฝนตกเมื่อคืนนี้แล้วก็พระเอกซันก็ไปกางร่มให้นางเอกแพรวพราวเนาะพี่น้องเนาะ แสดงแสดงท่ามกลางสายฝนบ่ว่าฝนที่ตกหนักแค่ไหน แพรวพราวก็พร้อมที่จะแสดง เพราะว่ารับงานมาแล้ว รับปากพี่น้องมาแล้ว แล้วก็ต้องแสดงให้เต็มที่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังดีที่มีน้องซันยืนเคียงข้างกางร่มให้ร้องเพลงตลอดเวลา ก็ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เป็นพี่เป็นน้องที่ดีต่อกัน ถึงวันนี้เราจะไม่ระบุสถานะว่าเราเป็นอะไรกัน เป็นอิหยังก็ได้ แต่ตอนนี้ได้มารู้จักกัน เป็นคนที่หวังดีต่อกัน มันก็ดีแล้ว ทุกคนนี่สู้มากพี่น้องบ่ว่าสิเป็นแดนเซอร์ หางเครื่อง อาจารย์นักดนตรี ไปจนถึงหัวหน้าวง และทีมงานการแสดงทุกคน นักร้องหมอหลอกหมอลำทุกคนนะคะ ถือว่าเต็มที่มาก บางคนเห็นฝนตกฟ้ารั่วแล้วเละเฉะเชือน บางคนก็บ่อยากแสดงบ่อยากทำการแสดงแล้วแต่ แพรวพราวไม่ ยังหวังประสงค์ดีหวังดีแล้วก็ยังแคร์แฟนคลับ ยังนึกถึงแฟนคลับทุกคนว่าเฮาสิมาหยุดการแสดงไว้เพียงเพราะฝนตกบ่ได้ เพราะว่ามีคุณยายแก่ๆยืนกางร่มรอดูเราอยู่ แล้วเราจะเลิกเก็บของกลับบ้านได้ยังไง เจ้าภาพก็รอเบิ่งเฮาแสดงอยู่พี่น้อง เพิ่นก็เลยเต็มที่เนาะ ก็ถือว่า เป็นความสามารถชื่นชมในความสามารถของแพรวพราว แล้วก็เอ็นดูที่มีคนมากางร่มให้เนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็บอกว่านี่แหละเพื่อนทุกข์เพื่อนยากเนาะ คู่ทุกข์คู่ยากพี่น้อง แต่ณมื้อนี้นะเพิ่นสิเป็นหยังกันเฮาก็บ่รู้เนาะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเพิ่น และอีกอย่างแพรวพราวเนี่ยก็สามารถคุยกับใครก็ได้ เพราะเพิ่นโสดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เอออาจจะมีทีมงานเพิ่มซันเนี่ยมาเป็นทีมงานอีกคนนึง เป็นทีมงานของแพรวพราวแสงทอง อ่ามาลองมาล้ำมามาเพิ่มสีสันให้บนเวที ในระหว่างที่ซันเนี่ยไม่ได้ทำการแสดงบนเวที ซันก็มากางร่มให้แพรวพราว มาดูแลแพรวพราวเนาะ อ่า เพื่อที่จะให้การแสดงเนี่ยราบรื่นไป เขาว่าถ้าบ่กางร่มให้เนาะพี่น้องเนาะ ร้องไป ฝนตกใส่ไมค์ไป ไมค์ก็สิช็อต ไมค์ก็สิพัง เพิ่นก็หวังดีนำกันนั่นล่ะพี่น้อง ก็เลยขึ้นมากางร่มให้เนาะ แต่หลายคนก็บอกว่า อ่ะ อาจจะมีคอมเมนต์อคตินิดหน่อยว่า โอ๊ย เยอะเกินอะไรเกิน มันบ่เยอะเกินหรอกพี่น้อง มันเป็นการดูแลซึ่งกันและกัน ถ้ากลับกันถ้าเป็นซันร้อง แล้วแพรวพราวอ่ายังไม่มีคิวร้องเพิ่นก็ต้องมากางร่มให้กันมาก หลายคนก็บอกว่าน่ารักมาก เออ เป็นให้เธอได้ทุกอย่างแล้วนะ ไมโครเวฟน่ารักสุดยอด อ่ะ หลายคนก็บอกว่า นับถือในน้ำใจของผู้หญิงคนนี้ นับถือในความแกร่ง ความสู้ ความสามารถที่แพรวพราวเนี่ยต่อสู้ฟันฝ่าทุกอุปสรรคมาจนถึงวันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ด้านหน้าเวทีนะคะ อ่าน้องซันก็ได้ออกมาว่าขอบคุณกำลังใจเมื่อคืนหน้าเวทีด้วยนะครับ บ้าน เอส พี และทุกท่านชาวสกลนคร ส่วนไลฟ์สดเราจะมาย้อนหลังให้นะ อ่า พี่น้อง เออ นี่ก็เป็นการขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะ ฝนจ๋ามาแล้วจ้ะ ก็คือร้องเพลงท่ามกลางสายฝนเลยเนาะแม่ ก็คือเป็นความพิเศษอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่เราได้รับชมบนเวทีแพรวพราวแสงทอง เห็นการดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันนะ ถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้อง ถ้าไม่ได้เห็นหน้าน้อง พี่ข้างละเมอละเมอ อืม เนี่ยค่ะ ก็คือเป็น อ่า น้องซันเพิ่นก็โพสต์เนาะพี่น้อง ให้กำลังใจซึ่งกันและกันในมื้อที่ฝนตก ฝนตกก็อาจจะมีคนไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าทั้งสองทางเวทีแพรวพราวแสงทอง เพิ่นก็ได้ทำที่ทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะพี่น้อง อืม คนดี คนคนดูสู้ แม่ก็สู้ ลูกก็สู้ คนดูจะมากจะน้อยสำคัญที่คนรูรอดูเราแม่นพี่น้องก็คือ คนเบิ่งน่ะสิน้อยสิหลายก็สำคัญที่คนรอดูเราว่าเขาเนี่ยมารอดูเราอะเยอะแค่ไหน ถ้าแฮ่งคนมารอดูเราบ่ว่าสิน้อยสิหลาย เป็นหนึ่งคนเพียงหนึ่งคนน่ะที่มาดูรอรอดูเราอะเราก็ต้องเฮ็ดการแสดงเด้พี่น้อง ทำไมเราถึงต้องทำการแสดง เพราะเราไม่ดูถูกคนดู ถึงจะมีคนดูแค่เพียงหนึ่งหรือสองหรือมีแค่นิแค่หน่อยๆเราก็ต้องแสดง เพราะว่านั่นก็คือคนดูที่เขารักเราจริง ๆ เขาอยากติดตามเราจริง ๆ เขาชอบเราจริง ๆ เขาถึงมาเชียร์มาให้กำลังใจเรา ถ้าเราอยากให้เขารักเรา เราก็ต้องแสดงออกจากข้างในว่า เออเราก็ศรัทธาคนดู เราศรัทธาคนดูมากแค่ใด คนดูก็สิตอบแทน เอฟ ซี ก็สิฮักเรากลับคืนมา อย่างมื้อคืนนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าอ่า ถึงฝนจะตกแต่ทีมงานของแพรวพราวก็สู้มากเนาะพี่น้อง แพรวพราวก็บอกว่าชีวิตหมอลำสู้ๆทุกคนทุกฝ่าย ฝนตกแต่ใจสู้ขอกำลังใจด้วยนะคะ เออมื้อคืนนี่แหละสาวแวก็ได้เบิ่งอยู่เนาะแต่ว่าบ่ทันได้เอามาอัปเดตสู่พี่น้องฟังเพราะว่าเห็นเมื่อคืนก็ฝนตกแต่ก็ยังมีคนไปเบิ่งเนาะพี่น้องอ่าถึงฝนจะตกแต่ก็ยังมีหลาย ๆ คนไป เอฟ ซี แฟนคลับก็ยังไปให้กำลังใจวงแพรวพราวแสงทอง ก็ถือว่าเพิ่นก็ทำหน้าที่ของเพิ่นได้เต็มที่อย่างดีที่สุด ไม่เอาเปรียบคนดูและใส่ใจ take care คนดูและก็ทุกเวทีแพรวพราวเนี่ยจะเต็มที่มาก แพรวพราวเป็นคนเต็มที่ทุกเวทีทุกการแสดงเนาะพี่น้องเนาะก็ขอชื่นชมทีมงานแพรวพราวแสงทองค่ะมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ